นี่พี่ มากินข้าวร้านฉันแล้วมาพูดแบบนี้ได้ไง ถ้าเกิดลูกค้าโต๊ะอื่นได้ยินอ่ะเขาจะคิดยังไง นี่พี่พูดแบบนี้นี่ร้านฉันเสียหายนะเนี่ย
ที่พี่พูดอะพี่หวังดีนะ พี่ไม่มีเจตนาร้ายอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องมาหวังดีหรอกฉันไม่ต้องการ อีกอย่างนะ ฉันไม่ได้ไปลากแขนพี่มากินพี่เดินเข้ามากินเอง กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
แม่ค้าคะสั่งอาหารค่ะ
กระดาษวางอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะเห็นไหม จดใส่กระดาษมาเลย ข้าวผัดหมู อ่ะกะเพราหมูสับ
แม่ค้าร้านนี้หน้าตาไม่รับแขกเลย ปากก็จัดเกินอะไรนะ
ทำไมเค็มอย่างนี้เนี่ย
แม่ค้าคะเก็บเงินค่ะ
40 บาท
เออน้องวันนี้ข้าวแข็งไปนิดนึงนะเหมือนจะไม่สุก แล้วก็เค็มมากด้วย
นี่พี่ มากินข้าวร้านฉันแล้วมาพูดแบบนี้ได้ไง ถ้าเกิดลูกค้าโต๊ะอื่นได้ยินอ่ะเขาจะคิดยังไง นี่พี่พูดแบบนี้นี่ร้านฉันเสียหายนะเนี่ย
ที่พี่พูดอะพี่หวังดีนะ พี่ไม่มีเจตนาร้ายอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องมาหวังดีหรอกฉันไม่ต้องการ อีกอย่างนะ ฉันไม่ได้ไปลากแขนพี่มากินพี่เดินเข้ามากินเอง กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ทำไมแม่ค้าคนนี้พูดไม่เพราะเลยอ่ะ มาเป็นแม่ค้าได้ไงเนี่ย
นี่คงจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เจอแม่ค้านิสัยแบบนี้ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
เออไม่มาก็ไม่ต้องมา โธ่ ลูกค้าร้านฉันอะเยอะแยะคิดว่าฉันจะง้อเหรอ
เช็คบิลค่ะ
40 บาท
คุณอย่าหาว่าฉันยุ่งเลยนะ แต่วันนี้กับข้าวคุณอ่ะมันเค็มจริงๆ
นี่ ฉันเพิ่งด่าโต๊ะนั้นไป เอาอีกแล้วเหรอ มันเป็นวันอะไรกันนักกันหนานี่วันนี้นี่
คุณเป็นแม่ค้าคุณก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าสิ แล้วเอาความคิดเห็นเหล่านั้นอะไปปรับใช้ ถ้าเราไม่ยอมรับฟังใคร แล้วเราจะรู้ข้อบกพร่องของเราไหม
นี่คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉันเนี่ย น้อย ทำไมเป็นพูดดี กินเสร็จแล้วก็เชิญออกไปได้แล้ว
จริงๆฉันจะไม่พูดก็ได้นะคะ อาหารไม่ถูกปากฉันก็แค่ไม่มาอีก แต่ที่ฉันพูด ฉันก็แค่หวังดีกับร้านของคุณนะคะ
เชิญเชิญเชิญ พูดมากอยู่ได้ โอ้ย วันนี้มันวันอะไรกันฮะ เจอแต่ลูกค้าแบบนี้ นี่ก็เที่ยงแล้วนะ ทำไมไม่เห็นมีลูกค้าสักคนเลยอ่ะ หายไปไหนกันหมด
คุณเป็นแม่ค้าคุณก็ต้องยอมรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าสิ แล้วเอาความคิดเห็นเหล่านั้นอะไปปรับใช้ ถ้าเราไม่ยอมรับฟังใคร แล้วเราจะรู้ข้อบกพร่องของเราไหม